ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วทีนี้ก็ เหลืออะไรเอ่ย เดี๋ยวต้องซื้อกับข้าวให้เถ้าแก่ครับ แล้วแต่น้ำมัน วัดใหม่บางคล้านะครับตอนนี้เราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ภารกิจ ใจเย็นครับผม โทรมางั้นแล้วผมตกใจ ซื้อข้าว3 กล่อง เติมน้ำมัน600นะครับ10 ล้อมาแล้ว2 แถวหลีกหน่อย อย่าด่วนใจลอย กาแฟโบราณว่าแล้วกาแฟโบราณสักแก้ว อยู่กาแฟ ถูกนะ ใครทานกาแฟบ้างบอกเลย หวยเหรอ มีเลขอะไร แม่ค้าตากลมผมยาว ใครเห็นแม่ค้าป่ะอยากดูแม่ค้าป่ะ แม่ค้าตากลมผมยาวนะครับผมเนาะ ถ่ายยังไม่ดีเดี๋ยวก็ด่าเดี๋ยวก็ว่าเอานะครับไม่ดี อร่อย อร่อย อัธยาศัยดีด้วยนะครับ กาแฟก็อร่อยนะครับผมเนาะกาแฟก็อร่อย นะครับ แม่ค้าตากลมผมยาวนะครับผมเนาะ อุดหนุนกันได้ครับนะฮะกาแฟโบราณนะ เจ๊เขาจะขายตรงนี้ประจำมันแหละ เถ้าแก่ก็ชอบกินนะฮะกาแฟโบราณ ไปเลยไปเลยไปเลยผมจะยูเทิร์นตรงนี้ โอเค เดี๋ยวต้องไปเช็คยางลมใหม่นะเพราะว่ารู้สึกว่ารถ จะสายๆนิดๆแล้วมั้งเนี่ย ไปด้วยกันมาด้วยกัน เดี๋ยวเราต้องไปเติมน้ำมันที่ร้านของ ญาติเถ้าแก่นะครับเพราะว่าก็เปิดบินเปิดอะไรไว้นะเปิดบิลไว้อะไรไว้นะครับ ที่นั่นนะครับแล้วเราก็ไปเติม เขียนชื่ออย่างเดียว <laughs> ครับผม